กราบสวัสดีนะครับ มาครับกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้เป็นป่นปลาเนาะ ป่นปลาสันวาบ้านผมเป็นแจ่วปลาเป็นป่นปลานะครับแจ่วปลาดุกครับ หรือว่าป่นปลาดุกนั่นแหละนะ แจ่วปลาดุกแล้วก็มีส้มหมูครับนี่เอ้ยเป็นส้มหมูส้มหมูส้มหมูนี่ครับ ส้มหมูครับนี่ แต่ว่าเนื้อมันแดงคือยังเนื้องัวน่ะ นี่ครับ มาครับกินข้าวน้ำกัน เมนูเมนูเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้นะกินหนักๆมาหลายมื้อแล้วครับนะ เน้นผักลวก ผักก็มีผักไอ อันนี้ผักหวาน อันนี้ผักหวานลวกอันนี้ก็เป็นผักไอ้กูดลวกนี่ผักคะมะเขือต้มหน่อไม้นะครับ มาครับเมนูเพื่อสุขภาพมื้อนี้กินข้าวน้ำกัน อืม มันคำเขาแปะๆ ตุ้ยเอา น้ำไหลเนี่ยแก้วมัน อุ้ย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  โอ้ยเนาะอุบัติเหตุ อืม มะเขือพลอยที่ดีมะเขือขาวหน่อยหน่อย ส้มหมู กินหนักๆมาหลายมื้อแล้ว กินเมนูเพื่อ ระบายท้องนิดนึงครับ เป็นผักหวาน ผักหวานบ้าน แซ่บ น้ำมันสมไปไหนครับ เป็นมื้อวัน ต้องมาสมกว่านี้กัน แซ่บครับ เมนูเพื่อสุขภาพ ถ้าอยู่บ้านเฮามันก็คือ เป็นเมนูธรรมดานะครับ แต่สำหรับผมนี่มันเป็นเมนูที่พิเศษมากนะ แจ่วมักครับมักกับกินแจ่วลวกผักมัก กินแต่ลาบตะก้อยอะไร เป็นเมนูแบบ อุ้ย อืม หลายคนว่าถ้วยแก้วตั้งขางตั้งไว้หยังเนี่ย เนี่ยมากินกับนี่จ้ำกับนี่ แก้วนี่ครับ ผมมีพริกสด มีแต่พริกแห้งแจ่วก็ใส่พริกแห้ง อืม อืม ว่าเสียงยังล้น ที่ได้ห่อยา <laughs> ว้าแซ่บคัก อืม ใบก็หล่นบัด อืม นี่ละเขาว่ากินอาหารให้เป็นยา โอ้มีหัวแมงดาผมเด่น <laughs> หัวแมงดาครับ อืม แมงดาอยู่นี่แพงแพง ตัวนี้ยี่สิบห้าบาท แซ่บไปเลย กินแบบนี้มันยังอยู่ท้องครับ อยู่ในเบิดมือบัด มันสมไปเลย อืม เรื่องไม่เบิ่งนี่ อันนี้เป็นกล้วยแดงอินเดีย ใส่ใส่ใบกล้วยแต่ว่าเป็นใบกล้วยแดงนะครับ แพงน้ำใบกล้วย <laughs> เอานะครับ คลิปนี้ก็ต้องจากไปแล้ว ขอบคุณนะไปติดตามช่อง YouTube ลูกไว้ตาก เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ จะคำกัน สงสัย